สวัสดีครับเจอกับ Jaiim Channel ครับวันนี้ผมมีวิธีใครที่เป็นผื่นคันหรือว่าเป็นตุ่มตามร่างกายที่ว่าเป็นร้อนหรือว่าคันครับ ทำยังไงก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายไปหาหมอก็ไม่หายทายาก็ไม่หายทำยังไงดีผมวันนี้ผมมีวิธีครับวิธีของเราก็คือวิธีง่ายสมุนไพร ธรรมชาติบ้านเราที่เราปลูกทุกๆบ้านเกือบแทบจะมีนะครับนั่นก็คือใบหนาดครับใบหนาดเราเอามาต้มครับ เอามาต้มแล้วก็อาบน้ำครับ อาบติดต่อกัน สามวันหายแน่นอนเลยครับเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผมทำอะไรด้วยที่ว่าผมเป็นเองนะครับผมเป็นเองผมไปหาหมอยังไงก็หาไม่หาไม่หาย กินยาก็ไม่หายคันอยู่นั่นแหละโอ้โหนอนก็นอนไม่หลับ ตื่นมาก็ต้องเกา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  ผมได้วิธีของสูตรนี้ครับ สุดยอดมากครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ นี่ครับนี่ที่ผมเป็นนะครับเป็นผื่นเป็นผื่นเห็นไหมนะโอ้โห ผื่นใหญ่นะครับ เป็นผื่น เต็มขาเต็มตัวผมเลยครับ ไปหาหมอก็ไม่หายทายาก็ไม่หายกินยาก็ไม่หายนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหมันคันมากมันแสนทรมานใครไม่เป็นไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ผมเจอด้วยตัวเองก็ไม่รู้ผมไปโดนอะไรเหมือนกันแล้วผมไปเข้าในฟันอะไรฟันไม้อะไรไม่รู้ ก็กลับมาก็เป็นผื่นขึ้นตอนแรกก็เป็นตุ่มเล็กๆนะครับก็กลายเป็น ใหญ่แบบนี้ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งเกาก็ยิ่ง ออกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต้มใบหนาดกันนะครับโอเคครับผม นี่ครับต้นใบหนาดครับ เราก็มาเอาใบ นี่ครับแก่ๆนิดหน่อยเราไปต้มครับ สี่ห้าใบก็ได้สักสิบใบก็ได้ ผมจะหักไปแบบนี้เลย เอามาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มนะครับ ใส่น้ำให้ท่วมครับแล้วก็ต้มไปนะครับ นี่ครับ ต้มให้เดือดครับ พอเราต้มให้ต้มให้เดือดนะต้มเดือดประมาณสักสิบนาทีก็ได้ครับเขาก็จะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็เอาไป ผสมน้ำให้ ผสมน้ำเย็นนิดหน่อยแล้วก็อาบครับอาบเช้าเย็นเช้าเย็นติดต่อกันสามวันครับรับรองครับหายแน่นอนนะครับว่าผมเจอด้วยตัวเองครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jaiim Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ